ดีค่ะ อันนี้คือสวนยางนะคะ อันนี้เป็นการกรีดยางนะคะ อันนี้คือถ้วยนี้คือกวนน้ำกรดไว้แล้วนะคะ พร้อมเก็บขายแล้วค่ะ อันนี้ยังเป็นน้ำยางกรีดเมื่อเช้ามืดนี้ กรีดประมาณตีสี่อันนี้ยังหยดอยู่นะคะ อันนี้ยางจะค่อนแล้วค่ะ ตอนนี้รีดน้ำยางออกเท่านั้นนะคะ โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่มาก โอบไม่รอบนะคะ ต้นนี้ใหญ่จริงๆค่ะ ถ่ายอย่างนี้เหมือนไม่ใหญ่แต่ของจริงใหญ่มากค่ะ มือคนโอบไม่รอบค่ะ ดูถ้วยซะก่อนนะคะ ดูมือ ดูมือนะคะ มือเหี่ยวด้วยอ่ะ <laughs> ถ้วยใหญ่มากค่ะ น่าจะเป็นโลเนาะ เป็นโลอยู่ อือฮึ ไหนไหนคนกวนน้ำกรดไปไหนล่ะ ไหนอ่ะ อ่ะ หาคนกวนน้ำกรดไม่เจอหายตัวไปแล้วอยู่ไหน อ่ะ อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่ มาถ่ายวิดีโอหน่อยค่ะ วิธีกวนน้ำกรดนะคะ อ่า หยอดลงไปแล้วก็ใส่ อ่า ดูต้นต่อไปนะคะ นี่ นี่ อ่า ใส่ หยอดน้ำกรดลงไปค่ะ กวนกวน อันนี้โลได้ไหม ได้เนาะ ถ้วยนี้
ได้ค่ะ
ฮะ
ได้
อืม ถ้วยใหญ่เหลือเกินน่ะ อือหือ ต้นละสองโลนะคะ รวยแน่งวดนี้ ไม่ต้องซื้อหวยแล้วค่ะ อันนี้ทำไมน้อยอ่ะ ไม่ออก นะ
เล็กเออ
อืม อืม อันนี้เต็มค่ะ โอ้ โอ้ หก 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 หกไปละสองบาท โอ้ เห็นอย่างเงี้ยชื่นใจ ต้นไม่ใหญ่นะต้นนี้แต่ออกดีมากเลย นะ ต้นไม่ได้ใหญ่มาก แต่ออกดี ต้นน่าจะสมบูรณ์
นู่นเต็มเลย
อืม ต้นนี้สู้ต้นนู้นไม่ได้ ต้นพอกัน น้ำยางนู้นออกดีกว่า ล่างโลบนโลนะคะ เอาแล้วนี่ทำไมมีอันเดียวล่ะคะ ไม่ออก
ไม่ออก
อืม ล่างไม่มี อันนี้ได้ครึ่งโล ไม่ถึงโลนี้ ประมาณเจ็ดขีด
นี่เต็มเลย
เออ นี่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 ค่ะ อันนี้ก็ต้นไม่ใหญ่นะ โอ้ แล้วมันยังไม่หยุดหยดเลย ไม่เทลงนี่บ้างอะ หรือไม่ได้ เอาถ่ายอะ ถ่ายไหม
ได้
อ่ะ อ่ะถ่ายใส่นี้อ่ะ ของมันแพง
เอาออกก่อน
เอาเอาน้ำออกก่อนเนาะ อืม โอเค ไม่คนไม่ได้ยังหยุดไม่หยุดหยดเลย ยังหยดหยุดปอกปอก อันนี้เป็นวิถีของคนกรีดยางนะคะ จากจังหวัดจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ก็เต็ม
อันนี้ก็เต็มเหรอ
อืม
อืม โอ้พูนเลย สุดยอด ได้อย่างนี้ทุกต้นทุกต้นเนาะ อืม เทซะเยอะเลยกะจะเอาอีกให้เต็มอ่ะ
หยดอีกนะ
อ่า อันนี้คือสวนยางในป่ามังคุดนะคะ กำลังจะค่อนแล้วค่ะ